แต่ต้องการคนที่ขยันที่ฝันและลงมือทำค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ตื่นเต้นมากพูดไม่ออก โค้ชมีมี่นะคะ สิ่งแรกนะคะ ที่จะพูด ตอนนี้ ที่ลืมไม่ได้นะคะ ผู้ที่เปิดโอกาส ถ้าไม่มีเขาในวันนั้น คงไม่มีโค้ชมีมี่ในวันนี้ จะบอกว่าท่าน เปรียบเสมือนพ่อคนที่สอง เมื่อก่อนเนี่ย มีมี่เป็นคนหนึ่งที่ ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครต้องการ
เดี๋ยวกล้องมันเต็มเขาค่อย
แต่ผู้ชายคนนี้ เขาสามารถเห็นศักยภาพของเรา ผู้หญิงคนนี้ เคยเจอวิกฤต เหมือนกับตัวเองเนี่ยกำลังจมน้ำ แต่ผู้ชายคนนี้ ได้คว้า ไม้นะ ให้เราจับ และถึงฝั่งนะ ต้องขอบคุณโค้ชบักกี้ค่ะ และที่ลืมไม่ได้ โค้ชอีกท่านหนึ่งค่ะ จะบอกว่าโค้ชท่านนี้ เป็นโค้ชที่อายุน้อย เป็นโค้ชที่เปรียบเสมือนเข็มทิศ ลองคิดดูถ้าวันนี้ เราทำงานอะไรก็แล้วแต่ตรงนี้ ถ้าเราเดินทางไม่มีเข็มทิศ ท่านอาจจะประสบความสำเร็จแต่ช้ามาก แต่จะบอกว่าโค้ชท่านนี้ เป็นเข็มทิศที่ สามารถนำพาเราประสบความสำเร็จเร็วขึ้นมาก เขาเปรียบเสมือนพ่อบุคคลที่สามเช่นกัน เป็นโค้ชที่อายุน้อย100 ล้าน แต่ความคิดความอ่านของท่านเนี่ย เลิศมาก เก่งมาก ศักยภาพท่านสุดยอดมาก ท่านเป็นคนที่สอนเรา วางแผนเราให้ประสบความสำเร็จ ว่าการทำงานเป็นยังไง ต้องวางแผนแบบไหน ในอดีตที่เราเนี่ยเป็นคนที่ไม่เก่งเลย แต่ท่านคนนี้สามารถสอนเรา เพราะที่โค้ชมีสำเร็จวันนี้ได้ เพราะคือระบบทีม นะคะต้องขอบคุณนะคะโค้ชท่านนี้นะโค้ชน้องเปรมค่ะ วันนี้ท่านไม่ได้มานะคะ
ใช้ดอกไม้วนเจรจา
จะบอกว่าโค้ชท่านนี้
เต็มบ้านเพราะมัน
นักวางแผนจริงๆสามารถทำให้เราเนี่ยเข้าใจคำว่าระบบให้เข้าใจว่าทีมงานเป็นยังไง ท่านสามารถให้เราสร้างทีมงานของเราเนี่ย ครั้งแรกเป็นซุ้มกองโจรแต่แบบนี้เป็นกองทัพที่ยิ่งใหญ่ค่ะ นั่นก็คือทีม CEO ค่ะ ต้องขอบคุณนะคะที่ลืมไม่ได้จริงๆคือทีมซ้ายขวาโค้ชมีมี่ ต้องขอบคุณนะคะโค้ชศิวะโค้ชระยะโค้ชซูซี่โค้ชกานีค่ะ ถ้าไม่มีท่านทีมงานทั้งซ้ายขวาวันนี้ โค้ชมีมี่ต้องเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่สำเร็จได้ จะบอกว่าธุรกิจนี้ค่ะทีมงานสำคัญมาก ถ้าท่านอยากประสบความสำเร็จ ท่านต้องสร้างทีมงานให้เติบโต และมันก็ไม่ยาก ทุกคนทำได้แน่นอนและจะประสบความสำเร็จค่ะ